ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันเสาร์วันที่สิบเอ็ด เดือนที่ห้า ในหัวข้อเรื่อง การทำให้วิญญาณของคุณมีพลัง และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม สองทิโมธีบทที่หนึ่งข้อที่หก เพราะเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงขอเตือนความจำท่านว่า ของประทานของพระเจ้าที่มีในตัวท่าน โดยผ่านทางการวางมือของข้าพเจ้านั้น จงทำให้รุ่งเรืองขึ้น พี่น้องคะ เมื่อเปาโลบอกทิโมธีให้กระตุ้นของประทานจากพระเจ้าในตัวเขา เขากำลังหมายถึงฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ นั่นคือความสามารถอันทรงพลัง ในการทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง นี่เป็นฤทธิ์อำนาจเดียวกับที่พระเยซูตรัส เมื่อพระองค์ตรัสว่า แต่พวกท่านจะได้รับพระราชทานฤทธานุภาพ เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือท่าน กิจการบทที่หนึ่งข้อที่แปด ถ้าคุณได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ฤทธิ์อำนาจนั้นก็อยู่ในคุณ อย่างไรก็ตาม ฤทธิ์อำนาจนั้นสามารถถูกระงับได้ เว้นแต่จะถูกเปิดใช้งาน และวิธีที่เร็วที่สุดในการเปิดใช้งานก็คือ การพูดภาษาแปลกๆ หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสี่ข้อที่สี่กล่าวว่า คนที่พูดภาษาแปลกๆนั้นก็ทำให้ตัวเองเจริญขึ้น ในขณะที่คุณพูดภาษาแปลกๆ ไม่เพียงแต่คุณกำลังสร้างตัวเองเท่านั้น คุณยังเพิ่มพลังให้กับตัวเองในเรื่องเหนือธรรมชาติด้วย คุณกำลังปลุกเร้าฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าจากภายใน เพื่อทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทุกด้านแห่งชีวิตของคุณ พี่น้องคะ พระสิริของพระเจ้าถูกเปิดเผยในชีวิตของคุณ ในขณะที่คุณเติมพลังให้กับตัวเองในวิญญาณ และปลุกเร้าฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าภายในตัวคุณ ในเอเฟซัสบทที่สามข้อที่สิบหก เราเห็นความปรารถนาของพระวิญญาณ ที่จะให้ประชากรของพระเจ้าได้รับการเติมพลังด้วยความสามารถในการทำการอัศจรรย์ โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ การอธิษฐานด้วยภาษาแปลกๆ สามารถทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นเพื่อคุณได้ การอธิษฐานในภาษาแปลกๆ ยังช่วยเพิ่มพลังแห่งความเชื่อของคุณด้วย พระคัมภีร์เก่าในยูดาห์บทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบว่า แต่ท่านที่รักทั้งหลาย จงสร้างตัวของท่านขึ้นบนความเชื่ออันบริสุทธิ์ที่สุดของท่าน และจงอธิษฐานโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ความเชื่อมาถึงคุณเมื่อคุณได้ยินพระคำของพระเจ้า ยิ่งคุณได้ยินพระคำมากเท่าไหร่ ความเชื่อของคุณก็จะยิ่งไปสูงขึ้นเท่านั้น อย่างไรก็ตาม คุณรักษาตัวเองให้ถึงจุดสูงสุดของความเชื่อ โดยการอธิษฐานในภาษาแปลกๆ ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับพระสิริของพระองค์ ที่ถูกสำแดงออกในชีวิตของข้าพระองค์ในวันนี้ ในขณะที่ข้าพระองค์พูดภาษาแปลกๆ ฤทธิ์อำนาจของพระองค์ในตัวข้าพระองค์ถูกกระตุ้น ปลุกพลังข้าพระองค์ ให้เดินในสติปัญญาของพระเจ้า ก้าวหน้า และสูงขึ้นเรื่อยๆ เหมือนสิ่งปลูกสร้างในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า วิธีที่เร็วที่สุดในการเปิดใช้ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าที่อยู่ในตัวคุณนั้น ก็คือการพูดภาษาแปลกๆค่ะ ในขณะที่คุณพูดภาษาแปลกๆนั้น ไม่เพียงแต่คุณกำลังสร้างตัวเองเท่านั้น แต่คุณยังเพิ่มพลังให้กับตัวเอง ในเรื่องเหนือธรรมชาติด้วยค่ะ คุณกำลังปลุกเร้าฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าจากภายใน เพื่อทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทุกด้านแห่งชีวิตของคุณด้วยนะคะ ดังนั้นจงเติมพลังให้กับตัวเอง โดยการพูดภาษาแปลกๆอยู่เสมอๆนะคะ พระเจ้าเสริมกำลังค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์